แม่เปา ลูกนอนยัง เด็กๆนอนยังลูกฮะ แม่เปาเหนื่อยเหรอลูก ป้าป๋าสงสารแม่เปาจังเลย เหนื่อยเลยลูก เมื่อคืนไม่สบายเหรอ น้ำหนักลดลงเยอะเลยไหมน้องฮะ แม่เปาน้ำหนักลดลงตั้งเยอะเลยนะ ให้พี่โอมพาไปหาหมอนะลูกนะ หืม เดี๋ยวพี่โอมพาแม่เปาไปหาหมอนะลูกนะ โอเคไหม สงสารจังเลยแม่เปาผม หืม กินอะไรอีกไหมลูก หืมแม่เปา เดี๋ยวน้องก็โตแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวก็ไม่เหนื่อยแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวน้องเลิกกินนมแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อพาแม่เปาไปทำหมันดีกว่า หูดำไหมเนี่ยดูดิ ไอ้ดูเต้าที่โอ้เต้าสะอาด อืมแม่เปาเหนื่อยเลย เดี๋ยวเด็กก็เลิกกินนมแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เปาจะได้ไม่เหนื่อยนะลูกนะ เดี๋ยวพอดูหน้าดิ โอ้ยหน้าสวยเหมือนเดิม แม่เปาหน้าสวยเหมือนเดิมลูก ว้ายตาสวยจังเลย แม่เปาตาดุ แม่เปาตาดุจังเลย โอ้ยน่ารักเต็มตัว สองนาทีพอดี